เที่ยวละหานนาชิมปลาส้มชมบึงพึ่งบารมีเจ้าพ่อ ครับสวัสดีครับ กับผมครับนายสมชาญศรีชยากำนันตำบลละหานนาครับขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับใส่ชุดไทยมาเที่ยวหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีบ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเนาะครับท่านก็จะได้พบเห็นครับสินค้า OTOP หลากหลายเนาะครับของละหานนาของเฮา ซึ่งก็มีสินค้าที่ขึ้นชื่อก็เป็น ท่อเสือกกนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากเสือกก แล้วก็ปลาส้มไร้ก้าง ซึ่งเป็นปลาที่ได้มาจากธรรมชาติกับบึงละหานนาของเฮานี่แหละนะครับเป็นวิถีชาวบ้านคนออกหาปลาได้ปลามาก็มาแปรรูปมาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับก็คือปลาส้มไร้ก้าง ซึ่งรสชาติ ก็เป็น อันดับหนึ่งนะครับของในจังหวัดขอนแก่นนี่ปลาส้มของเฮาแล้วก็จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ อาหารหลากหลายชนิดนะครับเป็นทั้ง ถั่วขัวทรายเป็นถั่วลิสงซึ่งก็ปลูกเองในหมู่บ้านของเฮานะครับเป็น ที่เป็นอาชีพเสริมหลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวหน้าแล้วก็สิมีปลูก ถั่วลิสงหน้าแล้ง แล้วก็ได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วขัวทรายเป็น OTOP อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไปบอกคนงามไปเบิ่งแมงน้อยกับอายบอกไปขอพรเจ้าพ่อ นวลเล่าไปนำกัน แวงน้อยบ้านอายมีของดีสารพันป่าผู้ทำน้องลานดอกบัวบานน้ำซับใส เย็น เมืองแห่งคนดีหากประเพณีวัฒนธรรมคนแวงน้อยน้ำใจงามบ่ใจดำอยากพาไปเห็น หลานพ่อปูลีเว้าอีหลีตัวคนบ่เป็น เว้าคำใด บ่เว้าเล่น ให้เนื้อเย็นเสียอายโลดแฟนพาขึ้นเบิ่งป่าไปเก็บเห็ดขาเห็ดไข่ละโงกหน้าฝนน้ำต้นโศกป่างามหกอุดมแง่แลน อึ้งห้องสวดสวดต้นไม้เอาบวชซอยกันหวงแหน ไปสนอแก้มเป็นแว่นขอเป็นแฟนอย่าเฝ้าคุณเครื่องแหวงน้อยงามตาด้วยบารมีหลวงปู่คุ้มครองหลวงปู่เฮา ซื้อกอง ทั่วแหลมทองรุ่งรถกระเดือง เอาอยู่ตามฮีตใส่ชีวิตกันอย่างพอเพียงนักเอาเบาสู่ได้สู่เรื่องขันไปสิเลี้ยงจนเจ้าทองใหญ่ พาขึ้นเบิ่งป่าไปเก็บเห็ดขาเห็ดไข่ละโงกหน้าฝนน้ำต้นโศกป่างามหกอุดมแง่แลนอึ้งห้องสวดสวดต้นไม้เอาบวชซอยกันหวงแหน ไปสนอแก้มเป็นแว่นขอเป็นแฟนอย่าเฝ้าคุณเครื่องแหวงน้อยงามตาด้วยบารมีหลวงปู่คุ้มครองหลวงปู่เฮา ซื้อกอง ทั่วแหลมทองรุ่งรถกระเดือง เอาอยู่ตามฮีตใส่ชีวิตกันอย่างพอเพียงนักเอาเบาสู่ได้สู่เรื่องขันไปสิเลี้ยงจนเจ้าทองใหญ่